สวัสดีครับหมอทีมนะครับวันนี้เราจะมาแบ่งปันเทคนิคในการแก้ปัญหาเรื่องไหล่ห่อแก้ปัญหาเรื่องไหล่ห่อ บางคนทำงานมานานๆอยู่กับคอมพิวเตอร์อยู่กับโต๊ะนานๆหรือยืนนานๆก็ตามจะมีปัญหาว่ายืนแล้วโน้มตัวไปข้างหน้าแล้วก็มีไหล่ห่อๆแบบนี้ทำให้ดูเสียบุคลิกดูไม่หล่อไม่เท่ไม่สวยดูไม่สง่างามผมจะมีเทคนิคง่ายๆในการยืดกล้ามเนื้อหน้าอกด้านหน้าเพื่อทำให้ไหล่กลับไปตรงอีกครั้งหนึ่งโดยที่คุณไม่ต้องไปฝืนระหว่างวันเทคนิคง่ายๆก็คือคุณหาพนักพิงเก้าอี้แบบนี้ เอาแขนไปขัดกับพนักพิงเก้าอี้แล้วบิดตัว ถ้าเป็นแขนขวาให้บิดตัวไปทางซ้ายกล้ามเนื้อแถวนี้จะรู้สึกตึงขึ้นให้คุณนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ถึง 10 ช้าๆ แล้วคุณก็เปลี่ยนข้างไปอีกฝั่งนึง แขนซ้ายไปขัดกับพนักพิงเก้าอี้แล้วคุณก็บิดตัวแบบนี้ คุณก็จะรู้สึกตึงกล้ามเนื้อฝั่งตรงข้ามเช่นกัน แล้วคุณก็นับ1ถึง10ทำแบบนี้ก่อนที่คุณจะไปรับประทานอาหารหรือก่อนที่คุณจะกลับบ้านคุณก็จะเดินกลับไปโดยรู้สึก กล้ามเนื้อด้านหน้าคุณได้รับการยืดออกแล้วคุณจะแก้ปัญหาเรื่อง หลังงอแก้ปัญหาเรื่อง กระดูกคอเสื่อมออฟฟิศซินโดรมแก้ปัญหาเรื่องหลังค่อมในอนาคตได้เลยวิธีการนี้ทำง่ายครับลองทำดู เพียงแค่ทำหนึ่งครั้งคุณจะรู้เลยว่า กล้ามเนื้อด้านหน้าคุณจะยืดตัวออก อาการปวดตึงแล้วก็อาการไหล่ห่อจะหายไป ภายในการทำเพียง3เซตเท่านั้นลองทำดูนะครับ หมอทีมนายแพทย์สิทธิ์ถอสุวรรณครับสวัสดีครับ